วิธีการที่จะดึงตัวตนที่ทรงพลังข้างใน คุณรู้ไหมว่าตัวของคุณมีพลังมากมายแค่ไหน คือบางคนนะเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยตระหนักรู้เลยว่าตัวเองอ่ะมีพลังขนาดนี้ แล้ว มันน่าเสียดายมากเลย บางคนรู้ตัวตั้งแต่เด็กนะบางคนรู้ตัวตั้งแต่5ขวบ10ขวบ20 30 40แต่สิ่งที่น่าเสียดายกว่าคือตายไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าเรามีพลังนี้อยู่ภายใน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มาครูจะบอกให้ทุกคนเนี่ยดึงพลังตรงนี้ออกมา เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ที่เขาสำเร็จ 5% 1% น่ะมันไม่ใช่ว่าเขาอะเก่งกว่าเรา มันไม่ใช่ว่าเขาแบบเหนือเป็นเทพเจ้าเหนือกว่าเราไม่ใช่นะ แต่เขารู้วิธีการปลดล็อกและดึงพวกนี้ออกมานะเขาใช้ศักยภาพที่แบบคนส่วนใหญ่ใช้แค่ 5% แต่เขาสามารถที่จะ activate แล้วใช้ได้เยอะกว่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักว่าตัวตนของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันไปได้ขนาดนั้นเพราะอะไรมันมีอะไรอยู่บ้างนะคะ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ไม่สามารถตระหนักรู้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอะคือเราเองเนี่ยจริงๆแล้วมีในส่วนของเนื้อหนังมังสาและในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะคะทีนี้พอบางทีมันอยู่กลืนกันจนคุณแยกไม่ออกแล้วคุณคิดว่ามันมีอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวนี้ที่เรามองเห็นจับต้องได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วก็รู้สึกว่าเราแค่นั้นทีนี้เมื่อไหร่ที่คุณอยู่แค่ตัวตนข้างนอกที่จับต้องได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะสร้าง limit ได้คือไม่มีใครมา limit คุณนะตัวคุณนะ limit ตัวเอง limit ก็คือข้อจำกัดเราอะพอตาเรามองเห็นแค่นี้หูเราเคยยินพวกนี้อะไรต่างๆประสาทสัมผัสที่ผ่านมาทั้งหมดประสาทสัมผัสทั้ง5ที่ผ่านมาเราเก็บเป็นข้อมูลความทรงจำดาวน์โหลดข้อมูลมาทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเราก็คิดว่าเราได้แค่นี้แต่ในความเป็นจริงแล้วครูบอกว่าเราไปได้กว่านี้ทะลุทะลวงถึงจักรวาลได้เลยนะคะแต่เราแค่ไม่รู้เองแล้วเราจะรู้ได้ยังไงแล้วเราจะใช้การได้อย่างไรวันนี้ครูมาให้ฟรีๆนะคะอันแรกเลยนะที่ครูแบบเน้นย้ำเลยว่าถ้าเราอยากจะยกระดับของมิติจิตของเราขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือการที่เราเองต้องรู้จักที่จะแบบสิ่งที่เราประเสริฐมากๆเลยคือเราสามารถที่ยกโทษให้อภัยได้ <laughs> นะคะคือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะไม่จำเป็นจะต้องไปมันถึงมีคำพูดว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไงตัวของเราเองเนี่ยนะมันก็มีจิตอยู่เห็นไหมจิตยังมีหลากหลายระดับเลยตัวตนที่มันอยู่ข้างในของเราก็มีหลายตัวมากเลยทุกคนทีนี้เนี่ยคนที่ไม่เข้าใจไม่รู้เนี่ยก็ปล่อยแค่ว่าเวลาสถานการณ์หรือโลกเหวี่ยงอะไรมาเนี่ยพอเราไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยมันก็จะมีจิตที่ต่ำกว่าจิตจริงของเราอะก็ตอบโต้ไปเวลาที่ทุกข์เกิดขึ้นมามันไม่ได้มีปัญญาในการพิจารณาอะไรเราก็ทุกข์แล้วก็วนวังวนอยู่ในความทุกข์หรือใครทำอะไรเรามาเราก็เสียใจแล้วก็วังวนแล้วสิ่งที่สำคัญคือเอา energy เอาพลังงานทุกอย่างไปอยู่ในตรงนั้นมันออกไม่ได้ทีนี้เนี่ย เพราะการทำแบบนี้แหละทำให้คุณไม่สามารถที่จะดึงตัวตนที่มันเจ๋งที่สุดที่มันอยู่ข้างในออกมาเขาบอกว่าจริงๆข้างในบางคนเปรียบเทียบว่าข้างในของเราอ่ะมันเหมือนมียักษ์อยู่ข้างในเมื่อไหร่ที่เราปลุกยักษ์ให้ตื่นโอ้โหคุณจะเอาอะไรก็ได้บางคนอาจจะเรียกข้างในว่าเป็น God เป็นพระเจ้าแล้วแต่คุยแค่จะบอกว่าข้างในมันมีพลังงานที่มันยิ่งใหญ่มากเลยที่แบบว่าโอ้โหมันมีทุกอย่างในตัวของเราตรงนี้อยู่ที่เราจะเลือกตรงไหนออกมาทีนี้ครูก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า ของเรามีจุดคนที่แย่ที่สุดในนี้คนที่ดีที่สุดทีนี้แล้วแต่ว่า ถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตอะไรเวลาอารมณ์ตรงไหนเราก็จะดึงคนนั้นออกมา <laughs> เวลาที่แบบอะไรแย่ๆอารมณ์เสียๆขึ้นมาเราก็จะดึงอะไรพออารมณ์เสียเสร็จเราก็จะดึงส่วนใหญ่เนี่ยตัวตนที่เราจะถูกดึงมาดึงตาม frequency หรือ vibration ของอารมณ์อะพออารมณ์โกรธเราก็จะดึงนะพอโกรธเสร็จตัวไหนออกมาคะเวลาโกรธ <laughs> ตัวแบบ อยากจะออกมาต่อยเลยด้วยซ้ำใช่ไหมนะพอเราแบบอารมณ์ดีอยู่ในคลื่นดีเราก็จะแบบมีปัญญาขึ้นมา แค่จะบอกว่าในความเป็นจริงเรามีร่างนะร่างเทพของเรานะที่อยู่ข้างในอยู่แล้ว คุณอยากจะเก่งระดับไหนวิธีการนะคะวันนี้ครูวิธีการดึงออกมานะคะคุณรู้ไหมว่าวันนี้หลายๆหลายๆอย่างในนี้คือรู้ด้วยพลังจิตประกอบด้วยอะไรบ้างการออกจาก state การเป็นเหยื่อออกมาเป็นผู้สร้าง คุณนะครูจะบอกให้ว่าจริงๆอ่ะตัวตนที่แท้จริงของคุณฟังไว้ให้ดีนี่คือไลฟ์ในการตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะคุณเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อสร้างนะคะ คุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่อสร้างอะไรบางอย่างเพราะว่าตอนสมัยที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ย คุณสร้างไม่ได้มันคิดได้มันอยู่ในโลก thinking world มันอยู่ในโลกแบบ spiritual นั่นนี่นู่นแต่มันสร้างอะไรไม่ได้มันได้คิดมีพลังงานแต่ทำอะไรไม่ได้เรามาใช้ร่างเนี่ยเพื่อสร้างผลงานสร้างอะไรบางอย่างในชีวิตบางคนถ้ายังไม่สร้างอะไรเลยนะคะคือมาเพื่อมาสร้างตรงนั้นมีความสุขตรงนี้มาลันลามามีประสบการณ์ถึงประสบการณ์บางอย่างมันเป็นประสบการณ์ความทุกข์บ้างไม่เป็นไรเพราะเรามาเพื่อมา enjoy ต่างๆอันนั้นเนี่ยเราต้องออกจาก state การเป็นเหยื่อก่อนถ้าเราแบบใครที่ยังไม่ตื่นเรื่องนี้แล้วอยู่ถูกกดเป็นเหยื่อทำอะไรไม่ได้ชีวิตฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้บอกไม่จริงในความเป็นจริงคุณยังไม่รู้ความลับอะไรบางอย่างคือคุณอยู่ในสภาวะสร้างแล้วในนั้นเนี่ยคืออันแรกที่ครูบอกเลยว่าทุกคนต้องอยู่ในสภาวะผู้สร้างพอหลังจากผู้สร้างเสร็จนะอีกอันหนึ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่โดนอยู่ในทุกวันนี้เลยในประเทศไทยหรือในต่างประเทศทั้งหมดเลยคือพวกเราทุกคนเนี่ยโดนอยู่ในระบบทาสของการเงิน เราอยู่ในระบบทาสของการเงินคืออะไรคือเมื่อก่อนเนี่ยนะระบบทาสมันมีอยู่ตลอดเลยมันมีตั้งแต่นู้นอดีตตั้งแต่สมัยยุคหินไดโนเสาร์มันมีระบบทาสมนุษย์เราเป็นทาสมาก่อนปรากฏว่าในยุคนี้ยุคเริ่มทาสมาเมื่อก่อนก็จะมีการล่ามโซ่เป็นทาสเป็นอะไรอยู่นั่นนี่นู่นในยุคนี้ไม่มีการล่ามโซ่จริงๆแต่ว่าใช้เงินในการล่ามโซ่ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตด้วยการที่แบบวิ่งไล่ล่าหาเงินเป็นทาสของเงินแต่ในความเป็นจริงถ้าคุณเปลี่ยน state ปึ้งเปลี่ยน state เป็นผู้สร้างเสร็จแล้วคุณปักหลักอยู่ตรงนี้คุณสามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้แต่ไม่ได้หมายความว่านั่งเฉยๆนั่งดึงจิตดึงดูดมันจะมีวิธีการนะคะแล้วก็การ stage หนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะ เป็นทาสกันเยอะมากเลยคือ stage ของการที่พอระบบต่างๆที่มันไม่คือมันไม่เอื้อให้เราตื่นเนี่ยหลายๆคนก็เกิดหนี้เกิดขึ้นหนี้สินต่างๆเกิดจากการไม่รู้ของเรานะทีนี้เสร็จในคอร์สเนี่ยจะมีวิธีการบอกด้วยว่าคุณทำยังไงคุณไม่ต้องเป็นหนี้อีกตลอดชีวิตวิธีการแก้คุณเชี่ยวชาญเรื่องนี้คุณเชี่ยวชาญเรื่องหนี้ <laughs> คุณเป็นมาเยอะ ดังนั้นเนี่ยนะมันมีวิธีการแก้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บให้ไปต่อนะในหนังสือเล่มนี้นะนี่ขนาดหนังสือเล่มนี้ครูบอกว่ามันเกินราคามาก แล้วหลังจากนั้นอ่ะเข้าไปใช้กฎอันนึงที่เป็นกฎจักรวาลก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นแหละ ในการที่ทำยังไงให้เราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน แต่การจะเป็นแม่เหล็กได้ ถ้าคุณยังอยู่ในระบบเหยื่อคุณดึงดูดไม่ได้ คุณต้องผ่าน step หลังเนี้ยหลังจากพวกเนี้ยจำได้ไหมมันจะผ่าน step ว่าเราจะต้องไม่เป็นเหยื่อเราสู้เราไม่ใช่เราสู้เราสร้างได้นะไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง next step ฉันเป็นผู้สร้างฉันไปได้ มันมีวิธีการสร้างสร้างเสร็จเฮ้ยเราต้องออกจากระบบต่างๆเนี่ยที่เป็นระบบทาสที่โดนเราวิ่งทำงานทุกสิ่งอย่างเราแบบยอมเสียความสุขส่วนตัวเพื่อไปแลกเงินมาเป็นทาสของเงิน แต่เราปรับกลับกัน เดี๋ยวเราจะเป็นนายของเงิน ซึ่งก็จะมีวิธีการบอกนะในการออกจากระบบนี่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกฎแรงดึงดูดให้เราได้เข้าใจว่ามันง่ายขึ้นจากการที่ถ้าเราอยู่แล้วเราเป็นแม่เหล็กตัวใหญ่ๆ แล้วเงินมันวิ่งเข้าหามันดีขนาดไหน แล้วก็มี stage อีกมันมี4 stage ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่ง 2,500 ไม่ซื้อไม่ได้แล้วราคาก็ดี ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ออกมาครูขาย 5,900 นะแต่ตอนนี้เป็น pre-order นะคะ รับประมาณเดือนธันวา ก็สามารถซื้อเป็นของขวัญได้นะ
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย